ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่า barbell row แบบจับคว่ำมือนะวันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญ นี่นะครับ ดูกล้ามหลัง สุดยอดมากนะครับ ก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นท่า barbell row แบบจับคว่ำมือว่าเล่นยังไงฝึกยังไงนะครับ อันนี้เป็นนักกีฬานะครับ โอเคพี่เอกอะ ลองดูพี่ลุยอะถอดเลยถอดเลย มา เดี๋ยวให้เห็น anatomy การทำงานของหลังอย่างชัดเจนนะครับ มามามา ซึ่งท่าแบบคว่ำมือนะครับ การทำงานหลักๆของเขาเนี่ย จะอยู่บริเวณส่วน upper back ของเรานะครับ ก็คือส่วนนี้เลย ทั้งแผงนี้นะครับ นี่คือ upper back จะเน้นส่วนนี้เป็นพิเศษนะครับ โอเค เดี๋ยวดูการทำงานนะ อือหือโอ้โห โคตรชัดนะสอง เห็นไหมชัดเจนมาก การเคลื่อนไหว movement จะเป็นส่วนหลังส่วนบนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น teres major minor นะครับ trapezius หรือแม้กระทั่งไหล่หลัง ท่านี้ถามว่าปีกทำงานไหมก็ทำงานครับ แต่ว่าจะทำงานน้อยลงเนื่องจาก grip ที่เราจับเนี่ยเป็น grip แบบการคว่ำมือนะครับ โอเคพี่ มีปั๊มด้วย ชัดเจน นี่ นี่คือหลังนะ <laughs> อันนี้ natural นะ <laughs> อันนี้กลับมาธรรมชาติแล้วนะครับ นี่คือธรรมชาติ ส่วนไอ้เคี้ยนี่นะครับ สเตียรอยด์นะ <laughs> ส่วนนี้แบบธรรมชาติประมาณนี้
Minor Major B sharp B seven
โอเค
อ๋อ
ตั้งวงได้เลยนะนี่ครับคือท่าในการเล่นพวก barbell row นะครับ แบบคว่ำมือจากนักกีฬาเลยนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับ ในการฝึกซ้อมสำหรับโปรแกรมของเราก็แล้วกันนะครับ สู้ๆครับ